สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Kru Tang ในรายการ Com Mee Dee by Kru Tang เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ครูจะมาในเนื้อหาวิชาอะไรนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ
วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเรื่องการนำเสนอข้อมูลแบบมัลติมีเดีย เรามาดูความหมายของมัลติมีเดียกันก่อนเลยนะคะ มัลติมีเดียคือการนำเสนอข้อมูลหลายๆ รูปแบบพร้อมๆกัน เพื่อส่งเสริมการรับรู้และความเข้าใจของผู้รับข้อมูล มัลติมีเดียมีความสวยงาม สมจริง โต้ตอบหรือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้รับข้อมูล มีขนาดไฟล์เล็กลงตลอดจนสามารถพัฒนาให้ใช้งานบนอินเทอร์เน็ตได้ด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูปัจจุบันนี้มัลติมีเดียมีข้อดีเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1. นำเสนอข้อมูลได้หลายรูปแบบ เช่น ตัวหนังสือเสียงภาพภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวอย่างนี้นะคะ 2. ผู้รับข้อมูลสามารถเลือกรับข้อมูลจากจุดใดก็ได้ โดยไม่ต้องเรียงลำดับเนื้อหา เช่น บทเรียนมัลติมีเดีย 3. นำไปใช้ร่วมกับการนำเสนอในรูปแบบอื่นๆได้ เช่น ภาพยนตร์ เกม หรือว่าเว็บไซต์นะคะ แล้วรูปแบบการนำเสนอมัลติมีเดียที่ครูจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ การนำเสนอโดยใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการนำเสนอที่เรียกว่าการทำ Presentation นะคะ ซึ่งการนำเสนอผลงานเหล่านี้ในรูปแบบของจะทำในรูปแบบของสไลด์นะคะ สามารถนำไปเสนอในงานสัมมนา บรรยายหรือว่าที่ประชุมต่างๆนะคะ ปัจจุบันโปรแกรมนี้ได้รับความนิยมกันมากในองค์กรหรือแม้กระทั่งภาคธุรกิจก็ใช้ Microsoft PowerPoint เข้ามาช่วยในการนำเสนองานเช่นกันนะคะ ค่ะ เมื่อเรารู้ความหมายของโปรแกรม Microsoft PowerPoint แล้ว เราไปทดลองใช้โปรแกรมกันจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเรามา ทำการเปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint กันเลยนะคะ ให้เราไปที่หน้าต่างก็คือตรง Start นะคะ หรือว่าบางคนจะมี เวอร์ชันคนละเวอร์ชันนะคะ ของครูเป็นWindows 11 ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ โดยให้เราเข้าไป search หาพิมพ์คำว่า พิมพ์ PowerPoint ลงไปนะคะ ถ้ายังไม่มีขึ้นมาแบบเนี้ยแบบหน้าจอของครูนะคะ เด็กๆก็สามารถพิมพ์ค้นหาได้เลยนะคะ เปลี่ยนภาษา พอเราพิมพ์แค่นี้มันจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ สัญลักษณ์ของโปรแกรมก็จะเป็นตัว P สีส้มนะคะ ก็คือโปรแกรม PowerPoint นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย เวอร์ชันของครูมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวยังไงครูจะแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังด้วยเนาะ อันนี้เข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถคลิกเลือกที่เอกสารเปล่านะคะ ก็คือ Blank Presentation ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย ค่ะ ตอนนี้ครูเลือกเอกสารเปล่ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะพาทำไปทีละหัวข้อเนาะ อันดับแรกเลยเรามาเพิ่มข้อความนะคะ อันนี้เกี่ยวกับตัวอักษรเนาะ สวัสดี เด็กๆ ครูจะพิมพ์ว่าสวัสดีเด็กๆทุกคน ครูชื่อครูสุภาพิชแท่นทองนะคะทีนี้เราจะปรับตัวอักษรให้มีสีสันสวยงาม โดยให้เราคลุมดำ นะคะ แล้วมาที่ Shape Format ตรงนี้จะมีรูปแบบ ให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะใช้รูปแบบอักษรแบบไหน ใส่สีเข้าไป ที่เป็นรูปแบบให้เลย หรือเราจะมาเลือกสีเองก็ได้ตรงนี้นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคน แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวอักษรนิดหน่อย เอาสีแดงนะ เดี๋ยวนะ ลายเส้นครูไม่เอาตัวนี้ครูเอาไม่มีลายเส้น แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์จะให้ตัวอักษรมันโค้งมันเอียงหรือยังไงก็ได้ 3D แบบนี้นะคะ เลือกได้เลย ทีนี้ เลือกให้มันใหญ่ขึ้นนิดหน่อย ตรงนี้ครูไม่เอาเอฟเฟกต์แล้ว เปลี่ยนใหม่ดีกว่าดู แล้วอ่านยาก ไม่มีดีกว่า แล้วเรามาเลือก ใส่อะไรนะ เงาให้กับตัวอักษรแบบนี้ แล้วก็เพิ่มตัวให้ใหญ่ขึ้น สวัสดีเด็กๆทุกคน ครูชื่อครูสุภาพิชแท่นทองแบบนี้ได้แล้ว ทีนี้ครูจะ แทรกพื้นหลังนะคะ โดยที่ไปที่ดีไซน์คำสั่งนะคะ แล้วก็ format background เรามาเลือกตรงนี้ แล้วก็มาเลือก picture of file ตรงนี้ fill นะคะ เลือกจากไฟล์ที่มีใน ข้อมูล ในเครื่องเรานะคะ เลือกไฟล์แล้วก็ไปที่อยู่รูปภาพที่เราโหลดมานะคะ สมมติครูจะเอาตัวนี้นะคะ กด โอเค ได้แล้ว สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่ ทีนี้ เรารู้วิธีการทำปรับ สีปรับลูกเล่นของข้อความแล้ว เนาะ วิธีการต่อไปหัวข้อต่อไปก็คือจะแทรกรูปภาพเข้ามาในสไลด์ เด็กๆบางคนก็คงจะทำเป็นแล้ว แต่บางคนยังทำไม่เป็นก็ลองทำตามนะคะ อันนี้ไปที่คำสั่ง insert หรือว่าแทรกในภาษาไทย แล้วก็เลือก picture นะคะ แล้วก็เลือก drive เหมือนเมื่อกี้เลยที่อยู่ของรูปภาพที่เราจะเอามาแทรกนะคะ ครูจะแทรกรูปภาพอะไรดีนะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือแทรกรูปภาพนะคะ แทรกรูปภาพในสไลด์เราก็คือแทรกเหมือนทั่วไป แล้วทีนี้จะแทรกภาพแอนิเมชันก็คือภาพเคลื่อนไหว ก็ให้ไปที่ Insert เหมือนเดิม แล้วก็คลิกเลือกที่อยู่ที่เราเก็บไว้นะคะวิดีโอ แอนิเมชันนะคะแอนิเมชันจะมีนามสกุลเป็น GIF นะคะ GIF นะคะ เด็กๆน่าจะรู้โอเค อันนี้แอนิเมชันที่ครูโหลดมาไว้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้อ่ะครูก็จะแทรกภาพแอนิเมชันมันก็จะ เคลื่อนไหวให้เราในสไลด์ได้เลยแบบนี้นะ โอเค ต่อไป เราจะเพิ่มสไลด์เพิ่มยังไงอ่ะ เราจะคลิกตรงนี้ก็ได้ new slide หรือว่าจะคลิกขวาข้างล่างแล้วก็ new slide ก็ได้นะคะ คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างแล้วก็ new slide นะคะ แบบนี้เหมือนเดิม แล้วเวลาจะลบกล่องข้อความที่มันโชว์ขึ้นมานี้ออกก็ได้นะคะ โดยที่เราคลิกที่ รูปกล่องข้อความแล้วกด delete ในคีย์บอร์ด หรือจะคลิกขวา ตรงนี้เลยแล้วก็ cut ก็คือตัดนะคะ แบบนี้ ทีนี้หัวข้อต่อไปครูจะแทรกวิดีโอ วิธีการแทรกวิดีโอแทรกยังไง ไปที่ insert เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่คำว่าวิดีโอ นะคะ แล้วก็เลือกที่อยู่ ถ้ามันมีใน คอมพิวเตอร์ของเรา เราก็คลิกที่ disk ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาแบบออนไลน์ที่มันมีอยู่ใน YouTube ก็สามารถได้เอาได้นะคะ ส่วนครูจะเอาที่อยู่ในเครื่องให้ดูก่อนนะคะ ครูจะแทรกวิดีโอตัวนี้ลงไป กดแทรกค่ะ อ่ะ ก็จะโชว์วิดีโอขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถกดเล่นได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้ เล่นให้เราเห็น โอเค ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มเสียงให้กับ การนำเสนอของเราจะเพิ่มยังไง ไปที่แทรกเหมือนเดิม แทรกเหมือนเดิม แล้วก็ audio นะคะ เลือกที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เราโหลดมาแล้วอาจจะมีเสียง ก็กดแทรก อันนี้จะเป็นรูปเหมือนกับ อะไรนะลำโพงนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นไฟล์ MP3 ที่ครูโหลดมาแล้ว มันก็จะเล่น ประมาณนี้นะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมเอ่ยต่อไปวิธีการนำเสนอ วิธีการนำเสนอครูได้บอกแล้วว่าการนำเสนอสไลด์สามารถกดตรงนี้เลยก็ได้ ในเครื่องมือด่วน หรือเราจะมาที่ slide show แล้วกด begin begin from begin ก็คือการนำเสนอตั้งแต่สไลด์แรก หรือจะ from current slide ก็คือการนำเสนอเฉพาะสไลด์หรือว่า เฉพาะสไลด์ปัจจุบันที่เราเลือกนะคะ อันนี้ครูจะลอง begin แล้วกันเริ่มต้นเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีเด็กๆ แล้วแอนิเมชันเราก็จะเคลื่อนไหวให้ถ้ามันเป็นภาพแอนิเมชัน นะคะ ต่อไปสไลด์ที่ 2 ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะวิดีโอครูก็เคลื่อนไหว แล้วก็จะมีเสียงให้พร้อม อ่ะโอเคไหมคะเด็กๆ พอจะทำได้ไหมเอ่ย อ่ะโอเคนะ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายคือการบันทึก การบันทึกเราสามารถกดที่รูป แผ่นดิสตรงนี้เลยก็ได้ หรือจะไปที่ไฟล์ แล้วกด Save As ก็คือบันทึกเป็น แล้วก็เลือกที่อยู่ที่เราจะเก็บว่าเราจะตรงไหนนะคะ ให้เราเลือก ที่ My PC PC ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแหละ สมมติครูจะเก็บไว้ที่ไดดี อ่ะ ไดดีแล้วตั้งชื่อ Presentation ของเราเลยว่าจะตั้งชื่ออะไร Hello แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วกดบันทึก มันก็จะไปอยู่ที่ไดดีอัตโนมัติเลย เรามาดูนะคะ ไฟล์งานครูก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นยังไงบ้าง โอเคเนาะ เด็กๆพอเข้าใจลองไปทำดูนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปแล้วใครมีข้อสงสัยอะไร สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปเลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูฝากให้เด็กๆ ช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย